เทพบุตรปีศาจ Harry maguire นะครับ ตอนนี้ก็ถูกโหวตให้เป็น Player of the Week นะครับของลีก premierleague นะครับผม ก็ถูกโหวตโดยแฟนบอลนะครับโหวตกันเอง หลังจากแดงเดือดเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงนะครับ เป็นวงกว้างเลยสำหรับ Harry maguire นะ ซึ่งเอาจริงๆนะ ปีศาจตนนี้เนี่ย มักจะนำพาชัยนะครับ เวลาที่ปีศาจแดงต้องการมากที่สุด เป็น Harry maguire นี่แหละ มักจะโหม่งประตูทำประตูเข้าได้หลาย ๆ ลูกเลยนะครับ อย่างเช่น ในเกมนัดที่เจอแดงเดือด เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วนะ แล้วก็นัดที่เจอลียงนะครับลูกลูกสุดท้ายที่แบบโหม่งเข้าไปเนี่ยคือแบบโคตรสุดเลยพาทีมนะ ได้เข้าชิง ยูโรป้าได้สำเร็จนะครับ ก็เป็นที่ยกย่องนะครับสำหรับแฟนบอลแล้วก็สื่อต่างๆนะครับ โดยฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้โพสต์ชื่นชม Harry maguire ใน ไอ จี ด้วยนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมชิด The Red Devil นะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ชิด The Red Devil ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปดำแอปฟ้าแอปแดงนะครับ กดติดตามให้หมดเลยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ทีนี้มีประเด็นนะที่อยากจะมาคุยนะครับ เกี่ยวกับ เกมแดงเดือดที่ผ่านมานะครับ โดยที่เราเนี่ยได้บุกไปเอาชนะ ลิเวอร์พูลนะครับยังถิ่นแอนฟิลด์ได้สำเร็จนะครับ ในคืนวันอาทิตย์ ซึ่ง เกมนี้เนี่ยแม็กไกวเป็นผู้เล่นที่ตัดสินชัยชนะนัดนี้เลยนะครับ ก็ถูกเลือกให้เป็น Man of the Match ด้วย แล้วก็เป็น Player of the Week ด้วยนะครับของ Premier League นะ ต่อมาเนี่ยฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับก็โพสต์ข้อความพิเศษถึง Harry maguire นะครับ โดยที่ได้ชื่นชมแม็กไกวนะครับที่แสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่อการถูกกล่าวหาโจมตีถูกบูลลี่ในโซเชียลมีเดียนะครับ เป็นเวลายาวนานเลย แล้วก็เจ้าตัวก็ยังมุ่งมั่นทำงานหนักเพื่อทีม แล้วก็ นำควานำพาทีมเนี่ยประสบความสำเร็จในทุกรายการนะ โดยเฉพาะนัดที่แล้วนะครับโหม่งทำประตูเอาชนะลิเวอร์พูลตายคาเล้าไปเลย <laughs> เอ่อใจความสำคัญของข้อความที่ฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยได้โพสต์เอาไว้นะครับ เขาก็บอกว่าแม็กไกวเนี่ยสมควรแล้วนะที่จะได้รับความชื่นชมนะ แม้ว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ซื้อตัวมาก็ ฟอร์มไม่เข้าที่เข้าทางอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะเรื่องค่าตัวที่แบบย้ายมาจากเลสเตอร์ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งแบบ เป็น ค่าตัวที่ค่อนข้างสูงเลย แล้วก็เอาจริงๆนะ ค่าตัวเนี่ยมันไม่ใช่เจ้าตัวเนี่ยเขาเรียกเองนะเว้ยนะครับ เป็นสโมสรเลสเตอร์เนี่ยได้เรียกมาเองนะ มันก็ทำให้เป็นที่จับจ้องเป็นที่กดดันของสื่อนะครับ เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของนักเตะเวลาที่มันเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยโชว์ฟอร์มออกมาไม่ดีอย่างเงี้ย เรื่องพวกประเด็นค่าตัวเนี่ยมันก็ถูกเอามายก หยิบยกเอามาโจมตีนักเตะได้นะครับผมทำให้นักเตะแบบเกิดความกดดันในตัวเองนะทำให้เล่นไม่ออกหลุดฟอร์มหลุดอะไรอย่างนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นธรรมดานะครับมันมันเกิดขึ้นได้กับนักเตะหลายๆคนนะครับที่เข้ามาเล่นให้กับทีมใหญ่หลายๆทีมนะ ซึ่งกรณีนี้ก็เป็นแม็กไกวนะครับที่ก็ มีประสบการณ์ผ่านมาได้นะครับผม แล้วก็ต่อมาเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงการเผชิญการ โจมตี การวิพากษ์วิจารณ์ที่แบบมันรุนแรงเกินไปจากสื่อจากแฟนบอลจากใครก็แล้วแต่เออนั่นแหละแม็กไกวเนี่ยต้องเผชิญกับการหยามเหยียดการล้อเลียนการโพสต์บูลลี่การเปลี่ยนแบบถูกยกหยิบยกเอากลับไปเป็นมีมอะไรเงี้ยทำให้แม็กไกวเนี่ยเป็นตัวตลกนะครับ แฟนบอลหลายๆคนนะครับไม่ใช่แค่แฟนบอลทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็ยังมีแฟนบอลทีมอื่นนะครับที่ แน่แน่นอนแหละอาจจะไม่ชอบแมนยูเป็นทุนเดิมเนี่ยก็เอาแม็กไกวเนี่ยไปล้อนะครับผมเอาไปเป็นมีมเอาไปเป็นตัวตลกใน ในบริบทต่างๆเนี่ยมันทำให้ ผมรู้สึกว่ามันเป็นการด้อยค่านักเตะนะนั่นแหละตอนนั้นก็คือเอาไปล้อกันสนุกเลยนะแต่ก็ เจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ตอบโต้อะไรทั้งสิ้นเลยนะก็คงก็แบบเก็บเงียบแล้วก็ยอมรับสภาพนะในตอนนั้นก็คือแบบโอ้โหเป็นตัวเลือก คือเป็นตัวสำรองอ่ะแล้วก็เป็นเป็นตัวเลือกที่แบบ ไม่ใช่เป็นตัวเลือกอันดับสองนะครับ รองอันดับสองไปอีกอ่ะก็คือเป็นตัวเลือกที่สามที่สี่ไปเลยอ่ะตอนนั้นคือฟอร์มแม่งตกเอามากๆเลยนะหลังจากที่โดนเอาไปล้อเลียนแบบนั้นนะครับ แล้วก็ได้พูดถึงความมุ่งมั่นของนักเตะนะครับความมืออาชีพนะก็คือหลังจากนั้นเนี่ยแม็กไกวก็ ไม่เคยบ่นไม่เคยปิดปากตอบโต้แฟนบอลใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวก็ยังคงมุ่งมั่นทำงานหนักนะครับฟิตซ้อม พยายามสร้างผลงานให้ตัวเองนะครับ ลุกขึ้นมาสู้กันใหม่ ถึงแม้ว่าเคยเป็นกัปตันทีมแล้วก็ถูกลิฟปลอกแขนกัปตันทีมไปในยุคสมัยของเทนฮากนะก็แบบ ทำให้บางทีมันส่งผลนะครับส่งผลกับสภาพจิตใจของนักเตะด้วยแต่แม็กไกวก็ไม่เคยมาบ่นมาวิพากษ์วิจารณ์อะไรเลยนะครับเจ้ากัปตันเนี่ยเจ้าตัวก็พยายามทุ่มเทเต็มร้อยนะครับถึงแม้ว่าจะมีหลายๆลูกแบบผิดพลาดกันบ้าง เอ่อ ทำอะไรไม่เข้าที่เข้าทางกันบ้างแต่แม็กไกวก็พยายามแบบ บิวตัวเองกลับมาสู่จุดที่ดีกว่าตอนนั้นให้ได้นะ จนมาถึงยุคนี้ของอโมริมเนี่ยก็ทำให้แม็กไกวเนี่ยกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งนะครับในปี สุดท้ายแล้วอ่ะของเขาอ่ะที่จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาพยายามจะโชว์ฟอร์มให้ดีนะครับเพื่อที่จะแบบ เออเขาว่าอยากต่อสัญญากับเรานะเขาก็อยากแบบทำฟอร์มของเขาให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้เป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับผม โดยที่แบบไม่ได้เรียกร้องกับเอาตำแหน่งกัปตันทีมกลับมาเลยนะครับเขาก็ยังเป็นปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะแล้วก็พยายามจะแบบ จะ keep ตัวเองออกมาเนี่ยผมว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะสำหรับ เอ่อนักบอลรุ่นต่อไปนะที่จะเป็นคลื่นลูกใหม่เข้ามาแทนอะไรเงี้ยนะครับผม ต่อมาเนี่ยโรมาโน่ก็ได้บอกว่ามันเป็นบทเรียนที่มีค่านะครับ เรื่องราวของ Harry maguire นะเป็นเรื่องของช่วงเวลาที่เขาไม่ได้เป็นนักเตะที่แย่ในอดีตแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ชายที่เข้าชิงบัลลงดอร์ในวันนี้นะครับ มันคือบทเรียนอันมีค่าที่แสดงให้เห็นว่าการทำงานอย่างหนักและความมุ่งมั่นความไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาไม่ยอมแพ้ต่อสภาพแวดล้อมภายนอกของสโมสรอะไรเงี้ยที่แบบมันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วก็มันระส่ำอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ยอมนะครับเขาพยายามจะนำพาตัวเองเนี่ยตอบแทนสโมสรแล้วก็พาสโมสรไปอยู่จุดที่ดีที่สุดนะครับ เห็นได้จากเนี่ยความซื่อสัตย์ความมุ่งมั่นนะที่จะอยากจะทำประตูเพื่อสโมสรเป็นเซนเตอร์แบ็กใช่ไหมก็บุกขึ้นมาพยายามโหม่งทำประตูช่วยสโมสรเงี้ยหลายๆนัดที่แบบต้องการผู้ชนะหนึ่งในนัดนั้นเนี่ยแม็กไกวก็เป็นคำตอบสุดท้ายที่ทำให้นัดนั้นเนี่ยแมนยูเรากลับมาชนะได้โรมาโน่เขาก็ได้บอกว่ามันเป็นบทเรียนที่มีค่าของ Harry maguire เลยครับแต่ก่อนเนี่ยเขาก็แบบก็เข้าใจได้นะเขาจะมีช่วงเวลาที่เขาตกต่ำสุดๆเลยกับแมนยูนะครับเออนั่นแหละแต่เขาก็แบบแย่แล้วไงเขาก็พยายามฟิตซ้อมอยู่กับทีมพยายามจะสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งเมื่อทุกครั้งที่มีโอกาสได้ลงสนามนะอันเนี้ยคือเราเห็นเลยว่าในหลายๆนัดนะในยุคของเทนฮากไม่ว่าต่อมาเนี่ยจะเป็นในยุคของอโมริมนะเขาก็ยังมีความมุ่งมั่นที่แบบอยากจะทำประตูช่วยนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีร่างกายที่ใหญ่ใช่ไหมเขาก็ได้เปรียบในการเล่นลูกกลางอากาศเขาก็ใช้ความใหญ่ความสูงนั่นแหละโหม่งทำประตูช่วยทีมได้หลายๆนัดเลยนะแล้วก็จะมีบางนัดที่แบบไปเล่นปีกบ้างก็มีนะก็เป็นความที่เออเป็นความที่แบบแม็กไกวมันก็ไม่เกี่ยงว่าจะแบบเขาเป็นเขาเล่นตำแหน่งไหนขอแค่เขาได้ทำเพื่อทีมทำสร้างโอกาสชัยชนะเพื่อทีมเขาก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะเอออันนี้ก็ชื่นชมของเขานะครับผมดีแล้วแหละที่แบบเขาเอาชนะเสียงล้อเสียงด้อยค่าเอ่อการบูลลี่จากแฟนบอลจากแฟนบอลทั่วทุกมุมโลกได้นะครับดีแล้วแหละนะไอการบูลลี่เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นกับผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งแรกนะครับเออมันมีมานานแล้วนะตั้งแต่ยุคสมัยที่แบบผมเชียร์แมนยูใหม่ๆเลยตั้งแต่เด็กเลยที่จำความได้ก็จะเป็นพวกลุคแชดวิกอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเขามีหน้าตาที่เอ่อต้องบอกว่าไม่ได้เป็นหล่อเป็นพิมพ์นิยมในสมัยนั้นนะแล้วก็คือเขาก็อยู่กับแมนยูไนเต็ดมาแล้วก็ขึ้นทีมชุดใหญ่มาเล่นอย่างเงี้ยแต่ว่าฟอร์มก็ไม่ดีแล้วก็ทำให้เนี่ยผลงานของเขาเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็คนในสโมสรก็วิพากษ์วิจารณ์หน้าตาเขาแฟนบอลก็วิพากษ์วิพากษ์วิจารณ์หน้าตาเขาอีกมันซ้ำเติมทำให้แบบลุคแชดวิกอ่ะคือเสียสุขภาพจิตไม่พออนาคตนักเตะแม่งก็เสียไปด้วยเออตอนนั้นนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังมีฟิลโจนนะครับฟิลโจนก็โดนไปอีกคนนะครับก็คือแฟนผีนี่แหละก็ไปล้อกันเองนะแล้วก็ ต่อมาเนี่ยล่าสุดก็เป็นแอนโทนีใช่ไหมที่แบบ ไม่ประสบความสำเร็จกับแมนยูนะครับแอนโทนีฮอยลุนอะไรพวกเนี้ยมันก็ถูกเด็กแฟนผีแฟนบอลทีมอื่นนะเอาไปล้อเป็นมีมเอาไปทำเป็นมีมสนุกปากเลยนะครับผมมันก็ พอนักเตะมันเห็นแบบเนี้ยมันก็ มันก็รับไม่ได้มันก็รู้สึกว่ามันไม่มีความสุขมันไม่ได้รับการ support จาก แฟนบอลนะครับหรือสโมสรเท่าที่ควรนะมันก็แบบไม่มีความสุขมันก็อยากจะไปเล่นที่อื่นเอออะไรประมาณเนี้ยผมคิดว่าไอ้วัฒนธรรมการบูลลี่เนี่ยมันควรจะพอได้แล้วนะแล้วก็ หมดไปตามยุคสมัยได้แล้วนะครับเรารู้จักกันแล้วไงว่าคือมันคือการบูลลี่นะเพราะว่าเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องควรที่แบบเรียนรู้แล้วก็ กลับมาให้กำลังใจนักเตะกันดีกว่านะครับทำให้ ทำให้นักเตะรู้ว่าเราเป็นส่วนหนึ่ง support ของเขาเนี่ยมันก็คือมันก็จะสร้างกำลังใจให้นักเตะได้แบบพัฒนาฝีมือแล้วก็เขาก็จะรู้สึกผูกพันกับสโมสรเราด้วยนะเอออย่างน้อยอ่ะ นักเตะมันเล่นไม่ได้เราก็ support ให้เขา นะครับนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับมันดีกว่าคำวิจารณ์ด้วยนะครับไม่ใช่คำวิจารณ์มันไม่ดีนะแต่ว่ามันก็ดีคนละอย่างนะครับผมนั่นแหละก็อยากจะให้แฟนผีนะครับ สร้างวัฒนธรรมใหม่ทำวัฒนธรรมใหม่ให้มันดีกว่าเดิม ผมว่า แมนยูเราจะอบอุ่นขึ้นกว่าเยอะเลยต่อมาเนี่ยเราก็จะมาพูดคุยถึง เกมถัดไปนะครับที่เราจะต้อง มาเจอกับไบรตันนะซึ่งเราจะต้องรับการมาเยือนของไบรตันนะก็คือเราเปิดบ้านนี่แหละนะก็คือหลังจากที่เอาชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์ได้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องสร้างโมเมนตัมนะครับความสม่ำเสมอให้กับทีมเก็บชัยชนะต่อไปให้ได้นะซึ่งบทความนี้มาจาก Manchester Evening News นะครับผมก็เอามาพูดคุยกันนะครับเขาบอกว่าความท้าทายที่รูเบน อโมริมนะครับ ที่จะต้องเผชิญในช่วงสามนัดถัดไปใน premierleague เนี่ยเขาจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า ชัยชนะครั้งล่าสุดของลิเวอร์ที่เราเอาชนะลิเวอร์พูลได้มันไม่สูญเปล่านะครับมันเอาไปต่อยอดได้ไม่ท่าดีทีเหลวไม่แป๊กตอนเหมือนแต่ก่อนแล้วนะยังไงเราก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะเพราะว่า เราไม่ควรจะแพ้อีกแล้วนะครับ โดยที่สามนัดสำคัญเนี่ยที่แมนยูจะต้องไปเจอนะแมนยูแล้วเนี่ยจะเปิดบ้านพบกับไบรตันนะครับแล้วก็ต่อด้วยการไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เพิ่งเปลี่ยนโค้ชใหม่นะครับเป็น เอชอนไดนะครับที่เคยคุมเอเวอร์ตันนะแล้วก็ ไปเยือน ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่โอ้โหก็ไม่เบานะเออสามเกมนี้ต้องบอกว่าไม่เบานะครับเป็นเกมที่ยากนะนะครับผมโดยโดยที่สถิติแมนยูเราก็ เอาเรื่องอยู่นะครับในการเจอกับไบรตันนะ โดยที่แบบเก็บชัยชนะยากมากเลยนะเป็นไบรตันนะที่ทำได้ดีกว่าเรานะครับโดยที่แบบ เอาแค่ สามนัดล่าสุดอะ เราแพ้ให้กับไบรตันไปแล้วอะโดยที่แบบแมนยูเราก็มีสถิติที่แม่งจะเลวร้ายกับไบรตันเลยนะนะครับก็แบบ โดยเฉพาะการที่แบบไปแพ้ไบรตันนะในบ้านอ่ะสามครั้งหลังสุดอ่ะเออแล้วแข่งขันในครั้งนี้ ตรงกันทั้งหกเกมในสองฤดูกาลล่าสุดเลยนะก็คือ สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กับ สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยก็ผลสกอร์รวมที่ ที่แพ้ให้กับไบรตันไปคือสิบสองประตูต่อสามนะ ซึ่งมันเยอะมากเลยเว้ยเออเจอกับไบรตันมันไม่ธรรมดานะใครบอกว่าเจอไบรตันแล้วแบบเก็บง่ายๆเก็บนิ่มๆมันไม่ได้นะเออเราอย่าประมาทนะเว้ยเพราะไบรตันมันก็มีของใช่ไหมลองไปไล่ดูได้เลยนะครับไบรตันไม่ว่าจะเป็นโค้ช โค้ชจะเป็นใครโค้ชยุคไหนเนี่ยก็ โดนแมนยูโดนตลอดนะครับแม่งเอาเรื่องเหมือนกันนะไอ้ทีมเนี้ยตัวแสบ เออนั่นแหละก็ ช่วงมันก็จะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อด้วยที่แบบ แมนยูเรานะ ถ้า เอ่อชนะสามนัดนี้ไปได้เนี่ยก็จะเบรกทีมชาติแล้วนะครับในเดือนพฤศจิกายนก็เป็นเดือนหน้านั่นแหละนะครับก็ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะหากแมนยูไนเต็ดสามารถทำผลงานได้นะครับต่อยอดจากเกมนัดชนะแมนลิเวอร์พูลได้เนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยจะสามารถขึ้นไปลุ้นพื้นที่ top four ได้นะครับผม นะ ไม่ง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเก็บได้เนี่ยโอ้โหก่อนปิดทีมชาตินะ แข่งเจอไบรตันนอตติงแฮม แล้วก็สเปอร์เนี่ยถ้าทำได้นี่คือแบบ สบายอ่ะมันสบายตัวนะมันสบายตัวนะครับเพราะปิดทีมชาติไปเนี่ยก็คือมันก็เหมือนแบบได้ reset บรรยากาศใหม่ถ้าเกิดแบบ ได้ เออมันไปแข่งทีมชาติกลับมามันไม่ต้องกังวลอะไรแล้วมันไม่ต้องกดดันอะไรนะแล้วก็แข่งต่อยอดต่อไปนัดนัดหน้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็แบบ สบายๆนะครับถ้าเราทำผลงานได้ดีนะเพราะว่าอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าหลังเบรกทีมชาติเนี่ย ทีมไหนมันจะกลับมาฟอร์มร่วงทีมไหนจะกลับไปฟอร์มดีอย่างเงี้ยมันตอบไม่ได้เลยนะครับมัน มันทีมเบรกทีมชาติเนี่ยมันมีผลนะครับทำให้ฟอร์มแต่ละทีมอ่ะมัน มันพลิกกลับได้ง่ายๆเลยนะเพราะว่า แต่ละทีมก็ได้มีเวลาพักมีเวลาซักซ้อมเตรียมแผนเงี้ยมันทำให้ อะไรที่มันเกือบจะแย่มันก็ดีขึ้นอะไรที่ดีขึ้นมันก็กลับมาแย่อะไรเงี้ยเออเลยเราเห็นมาหลายทีมแล้วนะนั่นแหละ พี่เจ๋งเราก็ตระหนักดีนะครับว่า มันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องรักษาโมเมนตัมให้ได้นะครับก่อนเบรกทีมชาตินะเขาก็ได้บอก ได้บอกกับสื่อผู้สื่อข่าวว่าแบบมันก็มีความหมายมากนะในเกมที่แบบชนะลิเวอร์พูลอ่ะแต่แบบ วันพรุ่งนี้วันถัดไปเนี่ยมันจะไม่มีความหมายมากนัก นะครับเขาคือเขาเน้นย้ำว่าแบบเขาต้องการรักษาสปิริตรักษาเอ่อ mentality ของนักเตะเนี่ยแล้วก็เน้นในเกมถัดไปนะครับโดยเฉพาะเกมที่เจอกับไบรตันนะ นั่นแหละผมก็คิดเหมือนพี่เจ๋งนะคือ เราจะไปมัวแบบชนะดีใจที่เราชนะไม่ได้แล้วเราจะต้องไปรับมือกับ เอ่อนัดต่อไปนะที่เราจะต้องไปเจอกับไบรตันนะมันทำให้ คือ เราอย่าไปมองภาพรวมยาวๆว่าเอ้ยอีกสามนัดเราจะต้องชนะอะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นมันมองได้มองเป็นไกด์ได้แต่ว่า แต่ว่ามันจะต้องมาโฟกัสทีละนัดทีละนัดเพื่อที่จะให้ได้ผลสกอร์ที่เราต้องการนะเพราะว่าไบรตันมันก็เล่นไม่เหมือนลิเวอร์พูลนะเออนะครับสเปอร์ก็เล่นไม่เหมือนไบรตันนั่นแหละเราจะต้องแบบมีเทคนิคเพื่อที่เอาจะเอาชนะไบรตันให้ได้นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่า วันแข่งเนี่ยผมเชื่อว่าไบรตันน่ะมารับแล้วก็สวนกลับเร็วแน่นอนนะครับเหมือนที่เราทำกับลิเวอร์พูลในวันนั้นนะซึ่ง เราเองก็ต้องมีวิธีรับมือนะครับกับรูปแบบเกมที่ไบรตันเขาจะมาเล่นกับเรานะแน่นอนแหละเขามาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดยังไงเขาก็ต้องตั้งรับสวนกลับอยู่แล้วนะครับส่วนแมนยูเนี่ย ในเกมที่เราจะต้องเน้นครองเกมนะ เราจะ สร้างประตูได้ไหมในพื้นที่สุดท้ายนะครับในขณะที่คู่ต่อสู้เล่นรับ low block กันนะก็เป็นการบ้านที่อโมริมจะต้องไป เคลียร์ไปซักซ้อมกับนักเตะให้ดีนะครับผมอันนี้ก็ผมยังเชื่อว่า ถ้าแมนยู เล่นได้กับไบรตันเนี่ยเล่นได้เหมือนที่เล่นกับลิเวอร์พูลนะ อ่ะอย่างเช่นเกมรับเนี่ยรับให้พร้อมเพรียงกันรับให้แบบ เกมกับลิเวอร์พูลอ่ะผู้เล่นแบบ มันพร้อมเพรียงกันเนี่ยมีมีความที่แบบเฮ้ยตั้งรับมีความที่แบบ กระตือรือร้นอ่ะพยายามที่แบบจะเอาชนะการโจมตีของลิเวอร์พูลให้ได้ เออถ้าแมนยูเล่นได้แบบนั้นอ่ะการการที่เราโดนไปไปตั้นบุกเนี่ยมันก็ช่วยเบาใจได้นิดนึงนะเออแล้วก็ นั่นแหละการที่มันเรามีลัมเมนเข้ามาเนี่ยมันก็ได้ช่วยให้แบบ มีโอกาสที่จะพลาดเสียประตูได้น้อยลงมากๆเลยเออเป็นเรื่องดีนะแล้วก็ในเรื่องของเกมบุกเนี่ย เราจะต้องจบสกอร์ให้คมเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมทุกนัดทุกอะไรเนี่ยการจบสกอร์เป็นปัญหาของเราหลายๆครั้งเลย ทีนี้เราก็ต้องแบบ เอา ความมั่นใจจากเกมที่เราชนะลิเวอร์พูลมาต่อยอดในเกมที่เจอกับไบรตันให้ได้นะครับจบสกอร์ให้ได้เลยคมๆเลยผมว่านัดนี้เชสโก้น่าจะได้ลงนะครับเพราะว่า เราจะต้องแบบเอาชนะลูกโหม่งกลางอากาศ จากไบรตันให้ได้เออนั่นแหละ นัดนี้นะพวกไอ้ฝั่งไบรตันไงพวกปินเตพวกตาเลบาพวกมิโตมะเวลเบกอะไรพวกเนี้ย อันตรายทั้งนั้นนะครับยังไงเราก็ห้ามประมาทเด็ดขาดนะไบรตันนี่คือแบบของแสลงแมนยูเลยนะครับเจอทีไรเนี่ยก็ดูไม่จืดเลยนะสำหรับแมนยูเราอ่ะก็ขอให้นัดที่เจอไบรตันเนี่ยเอาชนะกลับมาให้ได้แล้วกันนะครับผม ทีนี้มาต่อสักเรื่องนึงนะครับก็จะมาพูดถึงเซนเน่นลัมเมนนะครับที่โชว์ฟอร์มโคตรเทพเลยในนัดที่เอาชนะลิเวอร์พูลได้นะครับก็อยากจะพูด เสริมพูดเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า คือน้องมันเนี่ย มันเป็นโกที่แบบ โกที่แบบ total goal อ่ะก็คือแบบว่า ทำทุกอย่างนะครับมันไม่ได้แบบโกที่แบบ เอ่อมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบอย่างเช่น เอ เจ อาร์ เขาแบบว่าเล่นเล่นร่วมกับเพื่อนไม่เก่งใช่ไหมล่ะคือใช้เท้าไม่เก่งเซนเน่ลัมเมนมันใช้ก็ใช้เท้าได้ ใช้เท้าได้ดีประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็มีลูกเซฟลูกไรเนี่ย เซฟได้ดีมากเลยนะ ที่คือทีนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้เว้ยก่อนหน้านี้ที่แบบแมนยูเป็นข่าวซื้อมาแม่ง มีก็แบบว่าจะมีแบบช็อตที่แบบเซนเน่ลัมเมนมันเซฟพลาดอะไรเงี้ยมันก็จะมีคนที่แบบรวบรวมเอาช็อตเซฟพลาดมานะครับผมก็จะมีแฟนบอลทีมอื่นเนี่ยเขาก็จะมาแบบโอ้ยเซนเน่ลัมเมนมันไม่เห็นจะเก่งเลยนะครับนะซื้อมาได้ไงก็ทีมจะซื้อมาหรออะไรเงี้ยก็แบบ นั่นแหละ แล้วสถิติอะไรในเบลเยียมอ่ะเขาก็ดีหมดเลยนะ แล้วทีเนี้ยผมผมเองอ่ะ ก็มันก็ดูดูกันทั้งสองคลิปแหละว่าเออคลิปที่มันเล่นเล่นไม่ดีมันก็เห็นแล้วเออมันมันยังไงกับคลิปที่มันเซฟดีมันก็เซฟยังไงนะแต่ทีเนี้ยผมก็คือ พอดูจากสถิติอะไรของนักเตะแล้วอ่ะมันก็โอเคนะคือ คือเขา เซฟผลงานได้ดีนะครับแล้วก็ ทีเนี้ยผมไม่ติดเลยเพราะว่าผู้รักษาประตูอ่ะ เออถ้ามันรับมือกับลูกยิงมันเยอะๆอ่ะเออมันก็เหมือนกับเป็นการฝึกมันมาด้วยในตัวนะครับผมก็ว่าเออมันก็ดีแล้วแหละที่แบบน้องมัน เออรู้จัก เซฟประตูหลายๆประตูนะครับแล้วก็บางทีอาจจะมีผิดพลาดบ้างเนี่ยเข้าใจเพราะว่าทีมมันก็โดนล่อเยอะเหมือนกันนะทีมเก่าอ่ะนะครับมันก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับแต่พอมาเล่นกับแมนยูแล้วอ่ะ แม่งแบบโชว์ฟอร์มดีแบบโชว์ฟอร์มดีเหี้ยๆเลยอ่ะ มัน ทีแรกก็ใจตุ้มๆต่อมๆนะแต่พอ จบเกมนัดที่เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ผมว่า ยังไงเซนเน่ลัมเมนยึดตำแหน่งตัวจริงได้แทบจะเบ็ดเสร็จแล้วนะเออนะครับเพราะว่า มันเปรียบเทียบกับอัลตาเบยินดีอ่ะที่เปิดเริ่มต้นเปิดฤดูกาลมาแม่งแบบเก็บคลีนชีทไม่ได้เลยอ่ะ แต่แต่สองนัดที่ลัมเมนลงอ่ะโอเค นัดแรกเก็บคลีนชีทได้ นัดล่าสุดโดนยิงไปลูกหนึ่งอ่ะแต่ไอ้ลูกหนึ่งของเขานี่คือ ก่อนหน้านี้ที่เซฟลูกของลูกยิงของลิเวอร์พูลแต่หลายๆลูกอ่ะ เออ มันเป็นการเซฟที่แบบเหมือนเหมือนปฏิเสธ ความพ่ายแพ้อะนะครับเออมันเหมือนแบบว่าเขาไม่ยอมให้ผ่านมือของเขาง่ายๆเออนั่นแหละมันเห็นถึงความ เด็ดเดี่ยวของเซนเน่ลัมเมนนะครับเวลารับมือสถานการณ์ความกดดัน ของลิเวอร์พูลอ่ะคือแบบ ผมคิดว่านะถ้ารับมือกับลิเวอร์พูลได้ขนาดเนี้ยเกมอื่นอ่ะเอาลงไปเถอะสบายแล้วนะ ถ้าแบบเพื่อนมันไม่ปั้นแบบต้องเหมือน <laughs> เหมือนที่ปั้นกับโอนาน่าก็แบบลงได้ดีนะ ทำได้ดี คือ ในเกมนัดที่ เจอกับลิเวอร์พูลใช่ไหมกองหลังอ่ะกองหลังของเราก็เล่นรับกันได้ดีนะครับ เออขยับตำแหน่งอะไรพร้อมเพรียงแล้วก็ เข้าสกัดได้พร้อมเพรียงแล้วก็พยายามบีบพื้นที่ให้เหลือน้อยที่สุดให้ลัมเมนอ่ะได้ยืนพื้นที่สุดท้ายได้อย่างมั่นคงที่สุดแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดอ่ะอันนี้ต้องชื่นชมในเกมรับของแมนยูวันนั้นเลยนะนะครับต่อให้เราจะโดนล่อหลายลูกเนี่ยก็ ก็ต้องชมอ่ะเพราะว่ามัน มันทำได้ดีที่สุดเท่าเท่าที่จะทำได้แล้วในเกมนั้นนะผมว่านั่นแหละมันก็ บางทีมันไม่ได้เนี้ยบเหมือน ถ้าเป็นแมนซิตี้อ่ะเออมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไงแต่นี่มันแมนยูอ่ะแล้วคนที่อยู่ในพื้นที่สุดท้ายก็เป็นลัมเมนนั่นแหละที่จะแบบ คอยสกัดขัดขวางไม่ให้บอลจากลิเวอร์พูลเข้าไปตรงตาข่ายได้อันนี้ต้องชื่นชมมันนะ ก็อยากจะคุยก็ประมาณนี้แหละมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับเสียดายที่แบบ Man of the Match แม่งมีได้แค่คนเดียวนะครับเป็น Harry maguire นะจริงๆอ่ะอยากจะได้ทั้ง ลัมเมนเลยแล้วก็พวกคุนย่าพวกบูโน่อะไรเงี้ยอยากจะให้ทั้งสี่กระบอกเลยนะนั่นแหละมันก็แบบ เป็นนัดที่ผมอ่ะ ประทับใจนะเว้ยประทับใจนะ ถ้าใคร ใครต่อใครเนี่ยมองว่าแบบเฮ้ยแมนยูมันก็เล่นไม่ได้ดี ประมาณนั้นอ่ะเออผมก็มองว่าเออมันก็ไม่ได้ดีจริงอ่ะไม่ได้ไปดีหมดจดหรืออะไรนะแต่ว่ามันก็เล่นได้ดีทุลักทุเลของมันอ่ะเท่าที่มันจะทำได้ผมก็ว่าแบบเออมันก็โอเคแหละเห็นนักเตะเราเล่นทุ่มเทได้ขนาดนั้นเราก็แบบ ไอ้เรื่องข้อผิดพลาดอะไรดาลงดาโลอะไรก็ปล่อยมันนัดนี้ก็ยกยกผลประโยชน์ให้มันแล้วกันนะเพราะว่าเอาจริงนะเจอริมเส้นของลิเวอร์พูลอ่ะแม่งก็ไม่ใช่งานง่ายนะเว้ยทั้งซาร่าทั้งปิมปงนะทั้งแบดลี่ทั้ง ไอ้เจ้าพวกโซบอสไลน์อะไรพวกเนี้ยมันมาหมดเลยเว้ย เออเราก็แบบไม่ได้ติดอะไรนะที่แบบมันจะมีลูกแบบตุปัตตุเป๋ลูกหลุดบ้างโอเคนั่นแหละเข้าใจนะครับด้วยสภาพนักเตะริมเส้นของเรามันก็ได้แค่นี้แหละไอโร่อะนะเราก็แบบ ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณผู้เล่นแมนยูทุกคนที่สู้เพื่อชัยชนะในวันนั้นนะครับทำให้แฟนบอลมีความสุขมากๆเลยก็เหมือนของขวัญล้ำค่าเลยนะครับที่แบบ แฟนเอ้นักเตะทีมเนี่ยจะมอบให้แฟนบอลได้เท่าที่จะทำได้นะก็ขอบคุณมากเลยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับประเด็นพูดคุยในวันนี้นะสำหรับเพื่อนๆนะถ้ามีคอมเมนต์อะไรจะพูดคุยมาอะไรอย่างเงี้ยมาคุยกันได้นะครับในคอมเมนต์นะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ชิด The Red Devil กันด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ ไป ตีสี่แล้วยังไม่ได้นอนเลย <laughs> นะมาอัดคลิปคุยประเด็นแมนยูกันโอเคงั้นเดี๋ยว คืน วันเสาร์เจอกันเกมเบรนท์ฟอร์ดเฮ้ยบ๊ายบาย